ไปครับทุกคน เราออกจากร้านกาแฟมาก็เดี๋ยวจะไปพระธาตุหลวง เลี้ยวขวานี่มั้ง เลี้ยวขวานี่ ขวานี่ ขวานี่ โอ้ ตีไฟเลี้ยวกะทันหัน ข้างหลังเบรกจึกจักจึกจัก
600 เมตร วิ่งตรงต่อไป
ไปครับ ชิดขวาไปเรื่อยๆ โอ้ เข้ามาเขตชุมชน เป็นทางลัดเนี่ย เป็นทางลัด ลัดไปพระธาตุหลวง เพิ่นน่ะมาอยู่ดับมือ เว้าเรื่องทางลัดแล้ว <laughs> อยู่ดับมือว่าไปทางลัดแล้ว ไป นี่ลัดเลย พี่น้องถึงแล้วครับ พระธาตุหลวง เฮาเข้ามาทางซอยได้นี่เนาะ ขายหยังน้อ เข้ามาซ่อมเฮือนคน ไป ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ทางลัด ทางลัด
นี่ดิ นี่ถึงแล้วนี่
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวขวา
ไปทางไหนเนาะบาดนี่ ประตูบ่คือปิด เลี้ยวขวาเนาะ
เลี้ยวขวา
เห็นบ่
มันบอกว่า
เมื่อกี้นี้ก็บอก
แม่น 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 ไปทางนี้เนาะ
ไปทางนี้แหละ
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา ห้ามตัน เห็นไหม ห้ามเข้าเนาะ
บ้า อ่านว่าห้ามตัน
ห้ามจอดตันทางแบบประมาณนี้ไหม ห้ามตันทางอ่ะ แบบนี้เปล่า
โอ้ ไปทางไหนเนาะบาดนี่
เรามาถูกไหม
ฮะ
เรามาถูกไหม
ทางซ้ายนี่เปล่า
เราวิ่งตรงไปก่อนเป็นไง นี่ นี่ วิ่งตรงไปก่อน
ไป ไป เฮาก็หลงเลยเนาะ แม่น โอ้ย มันทางตันนี่นี่
ก็ถอยกลับตรงนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เฮ้ย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาบอกว่า
มันไปทั่วทีปเลยได้นี่
เดี๋ยวเดินนี่ก่อน ไปดูก่อนตรงนี้ เดินไปก่อนว่ามันเลี้ยวได้
เอาไปทั่วทีปแล้ว
เพราะเห็นรถมันเลี้ยวเมื่อกี้นี่
เบิ่งบ่คือเข้ากระทรวงกลาโหมแล้วบาดเนี่ย เอ้า
นี่ เห็นมอเตอร์ไซค์เลี้ยวไปเลย แล้วเขาก็ย่างลัดไปบาดนี้
เห็นบ่
วัดนี้ไหมเราจะมา
แม่นอยู่ดอก แม่น เดี๋ยวถามอ้ายเขานี่ แล้วรถไปได้อยู่บ่
น้องนี้
ต้องไปถาม
มีมะม่วงเบาด้วยนะ
โอ้ ไปได้ ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ ไปด้วยอยู่
อ้าย มีมะม่ว
ไปได้อยู่บ่ ไป ลงไปได้
หนูจำอันนี้ได้
ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ นี่ก็วัดแล้วนี่
เดี๋ยว
วัดแล้วนี่ ไป ไป ได้ ไปได้ ไปได้
อ้าย มีมะม่วงเบาบ่
ไปได้อยู่
แต่เราน่าจะจอดได้ตรงนี้นะ จอดได้ตรงนี้ ผมคิดว่าเด้
ขวางทางบ่
แม่อยากกินมะม่วงเบา
ไปได้อยู่มั้ง ไปเบิ่ง เอาไป
นั่นแหละ ถ้าเขาต้องว่า ถ้าเขาให้กับให้รถสามล้อนั่นแหละ
แต่เขาให้เขาก็กลับ แม่นอยู่บ่
แม่น
เนี่ย ทางเข้าอยู่นี่
ฮะ
เดี๋ยวต้องไปถามอ้ายนะ เดี๋ยวจะไปถามมันก่อนว่าทางเข้ามันเลี้ยวไปทางไหน ไปทางพุ้นบ่
พระธาตุหลวง เอาไป ถามลาวแน่ เอา
ไม่ไปซื้อ
เข้ามา เข้ามานั่นแหละ
ไปเร็วแม่ ลงเร็ว ลงเร็ว ลงเร็ว
ไป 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 ไปถามเพิ่น อ้ายเพิ่นเบิ่งแน่ หลงทางไปมั่วไปหมดเลย เอานะ ไปถามอ้ายเบิ่งก่อน มาไม่ถูกครับ ย้อนไปครับทุกคน ย้อน <laughs> กลับไปทางเก่า ถามเพิ่นว่าตึกอีหยังใหญ่ๆ นี่ <laughs> ไปเอา
ไปถามเณรเลย
ตึกอีหยัง
เมื่อกี้ไปสอบถามมาแล้วครับ
ตึกหยัง
ตึกรัฐสภา
อ๋อ <laughs> รัฐสภา โอ้ ใกล้วัดขนาดเนาะ
แล้วก็เพิ่นบอกว่า เลี้ยวขวาตลอด ออกเส้น 9 แล้วเลี้ยวขวาตลอด บ่ต้องไปไส
อ๋อ
อ้อมขวา
อันนี้ก็แม่นวัดอยู่บ่ วัด
วัด
ธาตุหลวง
ธาตุหลวงใต้ แต่ธาตุหลวงเหมือนกัน แต่อยู่โซนใต้ คนละฝั่ง รัฐสภาแล้ว
เนี่ย นี่ครับทุกคน
โอ้ ได้ข้อมูลเยอะเลย
เนี่ยมาทางนี้แหละ สนุก นี่ พระคุณเจ้า พระคุณเจ้า
เณรเพียบเลย
พระ
พระแล้วล่ะลูกเอ้ย
ต้องเรียกว่ายาคู
ยา เออ
เณรอยู่นู่น เณร
ยาคู มีหยังอันนี้
ยาคูนั่นแหละ
โอ้ อยู่นี่ก็ใหญ่อยู่สวัสดิ์
วัดเป็นตาอยู่อยู่เด้ ถือว่ามันร่มรื่นเด้นี่ เนาะ
ใหญ่เลยแหละ
เออ วัดเป็นตาอยู่อยู่เด้ มันสะอาดสะอ้านอยู่เด้
โอ้โห มีหมาด้วย หมาสองตัวน่า จัง ขออาตมาไป
ไป เราเดินทางกันต่อ <laughs> เนี่ยต้นนี้งามๆ นี่เห็นป่ะ ต้นนี้เป็นซุ่มๆ นี่งาม
ต้นอะไรนะแม่
เนี่ยดอกนี่สวยเห็นป่ะ
เล็บมือนาง
เหรอ
เณรน้อยเพิ่นซ่วยเข่า เพิ่นเฮาก็ซ่วยเข่า เณรน้อยซ่วยเข่า
เอา
เล็บมือนาง
สวย นี่อาคารรัฐสภานะครับทุกคน
สวยมาก
รัฐสภา
รัฐสภา
เออ เมื่อกี้เกือบเข้าประชุมแล้ว นี่ประตูเนี่ยเกือบแล้ว
นั่นแหละ
เออ เกือบเข้าประชุมไปแล้ว อาคารใหญ่เลย ประตูด้านหลังเนี่ยคิดว่าเอาไว้หนี <laughs> เออ เอา
ประตูด้านข้าง
อีก 150 เมตร เลี้ยวขวา
ตรงไปอย่างเดียวเลยอาจารย์
รถออกจากนี่นะนี่
เออ สงสัยไปเพิ่นไปประชุมมา
ไปเลย ไปเลย
ไป ผิดทางครับ ถึงวัดแล้วแหละ
มันซื้อรถ
ถึงวัดแล้วแหละ
เห็นไหม เลี้ยวขวาแล้วก็เราเลี้ยวผิดเลย ตรงไปมันต้องตรงไปทางพุ้นเนาะ
เออ ไป นี่มันทางหน้านี่
รัฐสภา
เลี้ยวขวา
โอ้โห น่ารักเกิน
รถ
บริษัทนะ เป็นรถบริษัท
แม่ นะ คันละ 12 ล้าน แม่ไหวไหม
นี่ไง
เอานิสสันมาร์ชเหรอ
เออ เอารถเขาจอดทางในกันเลยเหรอ
อันนี้เข้ามาทางหลังอะนะ
เออ มาทาง
เข้ามาทางหลัง เข้ามาทางหลัง ตามปกติมันมาทางหน้าเนาะ มาทางหน้าที่ ได้อยู่บ่นี่
เออ ได้ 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 เข้านี่แหละ เข้านี่แหละ เข้านี่แหละ
ปึ๊บ นี่
ชนกัน
นี่ อ๋อ ทุกคน
เลี้ยวขวาแล้ว
เข้ามาด้านหลังเนี่ย เรามาด้านหลัง เออ เรามาข้างหน้าเลย ด้านชิดเลย แต่ก่อนเราจอดนู่น เนาะ
เขาบอกว่าห้ามจอดตลอดแนวนะ เส้นนี้น่าจะจอดฝั่งนี้
ไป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  จอดรถก่อนครับ อ้าว หลังจากที่เรามาถึงยังไม่ได้เข้าไปไหว้พระนะครับทุกคน เจอสาวลาวแล้วครับนี่ สาวลาวแล้ว เจอสาวลาวแล้ว เจอสาวลาวไปแล้วคนหนึ่ง นี่
จะดูเรียบร้อย
เอาให้เต็มตัว ดูให้เต็มตัว ดูเรียบร้อย นี่ สาวลาว สาวลาว โอเคนะครับ เอาคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ เราตั้งแต่เช้าแล้วเราไปเที่ยวที่ประตูชัย แล้วก็ไปร้านกาแฟ แล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับ เป็นทริปของการเดินทางนะครับ แล้วเราก็มายุติกันที่ร้านเสื้อผ้านะครับ ที่ ตลาดหน้าวัดพระธาตุหลวงนะฮะ พระธาตุหลวง เดี๋ยว EP นี้มันจะยาวไปนะครับ ฉะนั้นเราก็ขอปิดคลิปตัวนี้นะฮะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่องรุ่งวราแฟมิลี่ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว EP ถัดไปเราก็จะพากันไปไหว้พระธาตุหลวงนะครับ ก็รอชมว่าจะเป็นยังไงและเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่เจก็จะเดี๋ยวหาชุดใส่แบบเท่ๆหน่อย เดี๋ยวจะใส่คู่กัน เดี๋ยวจะใส่คู่กัน เดี๋ยวจะใส่คู่กันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ จะเป็นยังไง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปาย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย สาวลาว
เสื้อผู้ใดเสื้อเด้อของผู้ชาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ
เสื้อขอฝากนี่นะ ผ้าไหมก็มีเด้อ ผ้าไหมนะ
รอติดตามชม EP หน้านะครับ